วิดีโอนี้อาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรแนะนำผู้ใหญ่ เฮ้ ผู้ใหญ่ต้องแนะนำเด็กสิ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งกันด้วยนะ
สาริศเหล่าเจริญชื่อเล่นชื่อหนิงครับ
เกิดวันไหนครับ
สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ครับ
เกิดที่ไหนจ๊ะ
เกิดที่จังหวัดนครปฐมครับ โรงพยาบาลศิริราชครับ
วิทยวัฒน์เอื้อบุญประเสริฐชื่อเล่นตั้มครับ
เกิดอยู่ไหนครับ
เกิดวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ครับ
เกิดที่ไหนครับ
เกิดที่โรงพยาบาลศิริราชครับ
เป็นคนสุขุมเรียบร้อยครับ
เพื่อนบอกว่าเราเป็นคนยังไง
เพื่อนบอกว่าเราเป็นคนแบบบางบางอารมณ์ก็ดูสุภาพบางอารมณ์ก็ตลกครับ
เป็นคนยังไง
เป็นคนร่าเริงครับเป็นคนกวนตีนครับ
เพื่อนบอกว่าเราเป็นคนยังไงครับ
เพื่อนบอกกวนตีนทุกเวลาเลยครับพักมั่งนะอะไรอย่างเงี้ย
เป็นคนร่าเริงอันเลิศตลอดเวลาครับ
เพื่อนมีหลายคนครับหลากหลายนิสัยครับมีทั้งขี้งอนมีทั้งสนุกสนานครับ
จุดเด่นของตัวเองน่าจะคิ้วครับ
โอ้โห จุดแปลกๆของตัวเองนะครับ
จุดแปลกๆของตัวเอง อันนี้หาที่ติไม่ได้เลยครับ
ที่คิดว่าเป็นจุดเด่นของตัวเอง
รอยยิ้มครับ
จุดแปลกของตัวเอง
เป็นคนที่สนุกสนานได้ตลอดเวลาครับไม่เคยเศร้าเลยครับ
สิ่งที่ไม่เคยบอกใครมาก่อนเลยก็คือคือคือเคยขโมยเงินพ่อ สองพัน บาทครับ
โหทำอะไรวะ
เอาไปซื้อโทรศัพท์ครับ
สกรรมน้องครับ น้องดื้อครับพอสกรรมเสร็จแม่ถามน้องเป็นอะไรร้องไห้แล้วก็บอกว่ามันเป็นอะไรไม่รู้ครับกำลังหาเหตุอยู่เหมือนกันว่าเป็นอะไร
สารภาพหนึ่งอย่างก็อยากจะบอกป้าได้แหละเคยขโมยเงินมา สองพัน บาท
แล้วพ่อรู้ไหม
ตอนนี้น่าจะรู้จากรายการแล้วครับ
สารภาพหนึ่งอย่างครับเมื่อเช้าไม่ได้อาบน้ำมาครับ
ภูมิใจที่สุดเลยนะครับก็ได้มีซิงเกิลสิ่งสองล้อจากทางรายการชุมทางดาวทองครับ
การได้เป็นแชมป์ชุมทางดาวทองครับ
ขนาดนั้น
สิ่งที่กลัวที่สุดเลยก็คือตะขาบครับ
กิ้งกือครับ
กลัวครับกลัวมันต่อยกลัวมันบวมฮะ
แล้วมัน
มันหลายขาครับกลัวมันใส่รองเท้าไม่ทัน
ถ้าพรุ่งนี้โลกแตกมันเป็นเรื่องของอนาคตครับวันนี้ยังไม่คิดครับ
ใช้เงินให้หมดเลยครับวันนี้ครับ
แล้วถ้าเกิดมันไม่แตกอ่ะ
ก็ค่อยไปหาใหม่ครับ
คำพูดติดปากเลยก็คือว่าไงครับครับครับ
นะครับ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 
งานอดิเรกครับ
งานอดิเรกรับรีวิวร้านอาหารครับ
งานอดิเรกร้องเพลงครับ
ในหนึ่งวันกินข้าวกี่มื้อ
สองมือครับ
สองมื้อครับ
แล้วถ้ารับรีวิวอ่ะก็รับแค่สองร้าน
ร้านเดียวครับเพราะกินไม่ไหวแล้วครับ
อาหารที่ชอบ
อาหารที่ชอบหมูกระทะครับ
อาหารที่ชอบเลยก็คือกะเพราไข่ดาวครับสีที่ชอบเลยก็คือสีทองครับ
สีฟ้าครับเกิดวันศุกร์ครับ
สิ่งที่คิดว่านำโชคและขาดไม่ได้เลยก็คือ
ทองคำครับ
ทรงผมของตัวเองนี่แหละ
เป็นคนสะอาดมากครับ
สะอาดมาก
ครับผมแต่แค่เมื่อเช้าลืมอาบน้ำ
ในหนึ่งวันอาบน้ำกี่รอบ
สองรอบครับ
ล้างครับเชฉีดปุ๊ดก็ไปเลย
ในหนึ่งวันอาบน้ำกี่รอบ
สองรอบครับ
รูปตัวเองครับ
รูปตัวเองครับ
ของที่อยากได้สามอย่างตอนนี้ก็คือเงิน
โทรศัพท์ใหม่ครับ
บ้าน
บ้าน
แล้วก็รถหรูๆครับ
เรือดำน้ำ
เอาไปทำอะไรวะเรือดำน้ำ
<laughs> ว่ายน้ำไม่เป็นครับกลัวจมน้ำครับ
ห่วงที่สุดตอนนี้เลยก็คือทองครับ
โทรศัพท์ครับความลับเยอะ
เอาหมาไปด้วย
เอาแม่ไปด้วยครับคิดถึง
เอาไปเป็นเพื่อนเพราะว่ามีอยู่สองตัวสงสารเดี๋ยวอยู่บ้านไม่มีอะไรกิน
สงสารเขาไหมไม่ติดเกาะ
วันหยุดมันจะทำอะไรวันหยุดถ้าไม่มีงานก็คือนอนครับ
วันหยุดจะอยู่เฉยๆครับเพราะกลัวไม่ได้หยุดครับ นอนตะแคงครับ
ชุดนอนที่ใส่เป็นยังไง
ไปชุดนอนสีเหลืองลายเป็ด
โอ้โห
อาทิตย์หนึ่งซักทีหนึ่งครับ
ผ้าคาตินด้วยหรือเปล่า
ผ้าสัตว์ลื่นๆ
นอนท่าหงายครับเป็นเสื้อกล้ามครับ ไม่
ไม่เอาไว้ทำอะไรวะ
ไม่ทองคำ
อืมอย่างคือ
กระดาษทิชชู่ครับ
เอาไว้ทำอะไรอ่ะ
เช็คขี้มูก <laughs> ความฝันล่าสุดครับ
คืออยากเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงและมีแฟนคลับเยอะๆครับ
ฝันว่าได้ไปไหว้พญานาคครับ
ตื่นมานะครับก็แปรงฟันก่อนครับ
นั่งก่อนครับ
น่าจะช่วยพ่อแม่ขายของที่บ้านครับ
ก็คงอยู่เฉยๆ <laughs> ยังนึกไม่ออกครับหรือว่าอาจจะเปิดร้านอาหารครับ จะเป็นคนรวยครับจะเป็นคนมีชื่อเสียงครับ
น่าจะสูงขึ้นได้อีกหน่อยนะ
ถ้าไม่ได้เป็นนายกเหรอครับก็ผมจะทำให้ดีที่สุดครับอีก
เมื่อกี้ตอบก็จะทำให้ดีกว่านี้ไม่ได้ตอบเหมือนเดิม
บริหารบ้านเมืองให้มันดีขึ้นครับ
โอ้โหดีกว่านี้ไหม
ดีกว่านี้อีกเยอะครับ
ชอบเพลงแนวไหนครับ
เพลงลูกทุ่งครับ
ทำไมถึงชอบ
ก็ตั้งแต่จำความได้เพลงแรกที่ร้องคือเพลงลูกทุ่งเลยครับ
ลูกทุ่งสิ
ทำไมถึงชอบ
อ้าวเกิดมาคนอื่นเขาร้องอูแวอูแว
อืม
เกิดมาผมนี่ร้องต้องมีสักวัน
ชอบร้องเพลงขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ
ศิลปินที่ชอบ
กุ้งสุธิราชเลยครับ
ชอบร้องเพลงของพี่ก๊อตจักรพันธ์ครับ
ศิลปินที่ชอบ
แน่นอนต้องเป็นพี่ก๊อตจักรพันธ์ครับ
เคยมาประกวดตั้งแต่ตอนสมัยเด็กครับแล้วตกรอบไปครับแล้วคิดว่าวันหนึ่งเราจะต้องมาเป็นแชมป์รายการชุมทางดาวทองให้ได้
อยากเป็นแชมป์ซุปเปอร์นักร้องงานเลี้ยงครับ ความสามารถพิเศษก็คือ entertain หน้าเวทีนี่แหละครับ
แต่งกลอนครับ
จริงเหรอโชว์สักหน่อย
ครับผม มีเงินสิบห้าบาทไปตลาดซื้อขนมเปลี่ยนใจซื้อยาดมเพราะเป็นลมคิดถึงเธอ
โอ้โห นี่มันมุกจบดีกว่าไม่ใช่มุกสด
ก็คือร้องเพลงสนุกเราก็อยากให้ทุกคนมีความสุขไปกับเราครับ
คิดว่าเพื่อนอีกคนร้องเพลงเป็นยังไง
ลองใช้ได้ครับร้องดีครับร้องเพลงสนุกครับ
ก็ดีอยู่แหละ
จะดีไหม
ก็ดีพอดีพอได้
พอได้นะ
พอได้อืม
ก็เคยไป <laughs> จะดีเหรอ
ดีเล่าเลย
ได้นะ
เอ้ยเล่ามา
เคยไปเดินซื้อของกันครับที่ตลาดตลาดนัดทีนี้ปุ๊บเขาก็ใส่กางเกงบอลสีขาวครับเราก็ถามว่าเมื่อกี้เดินมึงตดใช่เปล่า <laughs> เมื่อกี้กี้เดินมึงตดหรือเปล่าเขาก็บอกว่ารู้ได้ไงวะกูจะแอบตดบอกว่ารู้ดิเพราะกางเกงมึงเหลืองเลยขี้แตก
จริงเหรอคือตดและขี้ออกมา
นอนอยู่ด้วยกัน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อยู่ดีๆก็ตื่นขึ้นมาบอกว่าเฮ้ยไปใส่บาตรกันบอกใส่หาเลยตอนนี้นี่มันเช้าแล้วบอกเช้าหาอะไรนี่มันหกโมงเย็น
จริงเหรอ
เออจะตื่นไปใส่บาตรตอนหกโมงเย็น ทักเยอะมากครับก็
ทักว่าไง
ทักว่า
เอาปลาไหมจ๊ะ
เอาป้ามอ่ะมุกเดิมอันนี้มุกเดิมมาหลายคนจำได้นะครับว่าได้เป็นแชมป์รายการชุมทางดาวทองนะครับก็มาขอถ่ายรูปมาแบบเซลฟี่กันเยอะแยะเลยเวลาไปออกงานครับ
มีคนทักเยอะเลยครับ
ทักว่าไหมเอ่ย
บอกว่าอันนี้ที่ออกเพลงสิงสามล้อ เขาบอกอย่างนี้เขาบอกสองล้อครับไม่สามล้อครับ
สองล้อ
สิงสองล้อนะครับเป็นเพลงสนุกสนุกนะครับที่ฟังแล้วทุกคนจะต้องลุกขึ้นเต้นไปกับเราเพียงแค่มีมอไซค์คันเดียวเราก็สามารถเลาะไปได้ทั่วประเทศเลยครับ
สิงสองล้อนะครับก็เป็นวัยรุ่นคนหนึ่งครับที่ไม่มีรถไม่มีรถยนต์ครับมีรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งครับที่จะพาเธอไปทำบุญไปเที่ยวไปแวะเซเว่นไปนู่นไปนี่ได้หมดเลยครับ
ยากมาก
ยังไงยังไงเล่า
คือมันเป็นเพลงแนวสไตล์อินดี้นะครับแล้วก็ ใส่กลิ่นอายความเป็นอีสานไปด้วยซึ่งเราเป็นคนภาคกลาง เนี่ยแหละมันยากอยู่ตรงนี้แหละบางคำแค่คำว่านิดเดียวเงี้ยมันก็แบบใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยนะพี่
ตอนอัดเพลงอ่ามันก็ไม่ยากเท่าไหร่แต่ว่ายากที่สำเนียงครับเพราะว่าต้องเป็นสำเนียงอีสานด้วยก็จะโดนขัดเกลาเรื่องสำเนียงนิดนึงครับ
น่าจะเป็นท่อนฮุกที่ผมร้องเองนี่แหละ
ชอบท่อนฮุกครับ
เหรอครับร้องให้ฟังหน่อยร้องให้ฟังหน่อย
สิพาไปบิดกินลมสิพาไปชมเที่ยว
ชมทิวทัศน์สิพาไปทำบุญอยู่วัดพุลาบ่ธรรมดาเออมันมีสูงมีต่ำครับแต่ร้องไปเรื่อยๆมันก็จะคล่องปากเองครับ เลือกได้อยากให้ทุกคนในประเทศเนี่ยฟังเพลงนี้ให้หมดขอแค่คนละครั้งก็พอครับ
แม่สีตางครับ
อยากบอกว่าสนับสนุนศิลปินดูโอจากทางรายการชุมทางดาวทองไว้ด้วยแล้วกันนะครับรักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆครับ
อยากบอกกับทุกคนว่าฟังเพลงนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คนที่ไม่รู้จักเพลงนี้นะครับต้องรีบไปเปิดฟังเลยนะครับเพราะเดี๋ยวจะคุยกับใครไม่รู้เรื่องนะครับ
อยากให้เข้าไปฟังเพลงดีมีสาระรับรองจะต้องสนุกไปกับเราครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับหนิงตั้มซุปตานะครับกับซิงเกิลที่มีชื่อว่าสิงสองล้อนะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยตอนนี้เราเป็นแชมป์จากทางรายการชุมทางดาวทองซุปเปอร์นักร้องงานเลี้ยงกับหนิงตั้มซุปตาครับ
นะครับฝากด้วยละกันนะครับกับเพลงสิงสองล้อนะครับติดตามได้ทางช่อง YouTube ของชุมทางดาวทองนะครับตอนนี้ยอดวิวจะถึงล้านแล้วค่ะอีกไม่กี่แสนเองนะครับเข้าไปฟังครับ